บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับฮานอยประจำวันจันทร์นะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด เสียงเจ้ามาแล้วตอนเช้าๆกับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำและขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอย วันนี้นะครับผมมาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันกับแนวทางฮานอยนะมาเช็คก็ลุ้นกันทุกวันนั่นแหละสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นนะครับช่วงนี้นะครับก็ ฝนก็จะตกบ่อยหน่อยสำหรับช่วงนี้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะมาเช็คนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาเช็คจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัด เน้นคือเก่านี่แหละสำหรับแนวทางผมในมาเช็คนะครับเนาะนะครับ รัฐบาลไทยนะผมลงคลิปให้ชมและสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองสี่ สองหกเลยสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตรถือว่าเดินดีนะครับชมก่อนก็นะครับตัดสินใจก่อนเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ผมมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะอย่ามาเช็คนะครับเนาะจุดขอพรตะไคร่ละตอนเช้านะนะถ้าเกิดชื่นชอบในทางธูปกุมารไข่อย่าลืมไปขอพรตะไคร่นะครับสำหรับพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตะไคร่มีพลังนะนะครับมาหกเก้าเลยนะมาเช็คนะเนาะช่วงนี้ตะไคร่มีพลังนะครับตะไคร่ สำหรับใคร เขาใครเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ใครเขาเรียกอะไรนะครับถ้าเรามีความเชื่อเนาะนะครับผมเชื่อได้ว่านะนะครับตะไคร่จะหนุนดวงเรานั่นแหละในมาเช็คอย่าลืมติดตามชมขอพรตะไคร่กันนะครับ วันนี้มีลาวพัฒนานะนะครับวันนี้มีลาวพัฒนานะนะครับลาวพัฒนาก็ นะครับถือว่า เดินดีนั่นแหละสำหรับในทางสูตรเนาะนะครับในตัวเด่นนี้นะครับเพราะประกาศผลมาเนี่ยนะครับแปดรอบสำหรับพัฒนานะนะครับหลุดไปหนึ่งรอบนะครับที่เหลือก็มาทุกรอบสำหรับในตัวเด่นพัฒนาก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับก็คัดเน้นคือเก่านั่นแหละนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะนำพาสมาชิกนะครับมีโชคกันในทางผมเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลการสลับแนวทางฮานอยในมาเช็คนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับ สำหรับ แนวทางนะครับโอ้โหสำหรับแนวทางฮานอยช่วงนี้นะโอ้โหจับตัวค่อนข้างยากเลยมาเช็คสลับแนวทางฮานอยช่วงนี้นะอ่ะนะครับไปสู่เป็นแนวทางนะเหนือก็พักรักกันไปต่อนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะนะครับอ่ะนะครับ มาดูสรุปผลเมื่อวานนะครับผมวานผมเด่นหนึ่งกับหกนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะเด่นหนึ่งกับหกแต่ว่าปกคลิปนี่ผมเน้นหกสำหรับเมื่อวานนะนะครับใครได้ชมในปกคลิปเนาะนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับสำหรับสรุปผลนะครับผมกาชาติ เจ็ดเจ็ดเก้าห้าแปดนะครับกาชาติเจ็ดเจ็ดเก้าห้าแปดนะนะครับโอ้โหนะครับผมหนึ่งกับหกเมื่อวานนะมาเช็คนะครับผมนะครับ ไม่ลงเนาะนะครับ นอกิตอ่ะนะครับอ่าสองเจ็ดสี่หกแปดนะครับสองเจ็ดสี่หกแปดดูดิหกเนี่ยผมไปหกสอง หกสาม หกสี่เมื่อวานเนี่ย นะครับกลางๆนะนะครับอันนี้ไปสักหกแปดเลย เนาะหกลงนะครับ นะครับแล้วก็สองเจ็ดสี่เนาะนะครับอ่ะสามพี่น้องนะสามพี่น้องเมื่อวานเนี่ยผมทำปกคลิปไว้ให้อยู่นะครับอ่าผมเด่นหกนะนะครับ อ่าแต่ผมไม่ได้เน้นผมลืมเน้นเมื่อวานนะครับพิเศษนะนะครับ เจ็ดเก้าหกหนึ่งสามอ้าวนะครับเก้าหกก็ไม่ได้จับอีกนะครับเออนะครับผมเนาะนะครับเอา นะครับหกลงอยู่เนี่ยมาเช็คแล้วก็หนึ่งสามนะนะครับหนึ่งสาม นะครับเจ็ดเก้าหกอันนี้ไม่มีนะนะครับแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งก็ลงนะแต่ว่า ไม่เจาะเนี่ยมาเช็คนะผมไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเมื่อวานเออนะครับ นะครับเอานะครับปกติอะ ห้าสี่ห้าศูนย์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 ลงอีกนะครับเมื่อวานนะนะครับดีไม่มาสามตัวเนาะสามศูนย์ศูนย์นะนะครับ อ่าห้าหามสี่เมื่อวานแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ อ่านะครับแล้วก็ วี พี นะสองสี่หนึ่งนะครับสองห้าดูดิหนึ่งลงอยู่ในมาเช็คนะครับเนาะนะครับผมไปหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เก้าเลยนะครับสี่มาจับใส่หกเฉยเอ้าหนึ่งลงสองห้าไม่ลงนะครับสรุปเมื่อวานมาในตัวเด่นนะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นในมาเช็คนะครับสำหรับ วิธีปลอดภัยเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนี่แหละสายวิ่งสายรุ่นนี่แหละ นะครับ เอานี่นะครับปกติไม่ลงนะครับก็ทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานนะนะครับสำหรับในทางฮานอยดูแล้วกันสำหรับวันนี้เนาะถ้าเกิดชื่นชอบก็ ฝากพิจารณาใครกันเบิ้ลไว้โชคดีเมื่อวานผมหนึ่งหนึ่งกับหกหกสำหรับทางเบิ้ลแต่ว่าปกติเข้ามาศูนย์ศูนย์อีกแล้วนะครับผมกับเจ็ดเจ็ดนะนะครับอ่ะวันนี้วันจันทร์นะนะครับวันนี้วันจันทร์ก็ให้ระวังเบิ้ลไว้คือเก่านะครับสำหรับ ฮานอยเนาะนะครับตามกันต่อในมาชิกนะครับฮานอยวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆด้วยนะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอย วันนี้อ่ะประกาศจะหมดละ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ทับ เจ็ดทับ หกแปดนะนะผมจะเขียนประกาศให้หมดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้ามใหม่ อ่ะมาดูตัวเด่นนะ เด่นผมเด่นนี้นะครับวันนี้ ศูนย์ เอาสี่นะเด่นได้ศูนย์กับสี่วันนี้นะครับอ่ะศูนย์จะลงอีกไหมวันนี้นะครับอ่านะครับช่วงนี้นะครับศูนย์มันหลอนเออนะครับช่วงนี้เนาะนะครับ อ่าบางทีก็มาตองเลยสลับศูนย์เนาะนะครับอ่ะแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่น สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ อ่า ศูนย์ห้านะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะนะครับแล้วก็ อ่าสี่ สี่แปด สี่เก้า นะครับสี่หนึ่งนะนะครับเบิ้ลนะ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่สำหรับแนวทางเบิ้ลนะนะครับชอบไหมชอบแคบเลยนะครับ อ่ะมาดูในตัวนี้นะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ จับคู่ได้เลยนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับผมจับเด่นละสามชุดสามชุดจับคู่เด่นเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ สี่หนึ่ง ยังไงขอให้มาในตัวนี้เนาะ อ่า ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สี่เก้า เก้าสี่ นี่ระวังหกเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยในมาชิกนะครับเบิ้ลนะ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ สลับเดินทางเบิ้ลนะครับผมนะเอาแคปเลยสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะ แล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นนะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นในสามตัวนะครับ หกศูนย์เจ็ดนะแล้วก็ แปด สี่เก้านะแล้วก็ เก้าสี่หนึ่งนะครับสำหรับชุดสามที่นั่งสามชุดคือเก่านะครับผม มานะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยนะครับอ่าประจำวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับทางช่องทางเป่าทีนะนะครับอ่าเด่นนะศูนย์สี่สี่ศูนย์นะนะครับอ่าบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังด้วยสลับเป็นตัวเด่นเนาะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะผมเน้นศูนย์เจ็ดสลับเด่นศูนย์นะแล้วก็เด่นสี่ก็มีสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่งนะครับผมเน้นที่ สี่เก้านะครับสลับอ่าตัวนี้ระวังกระดูกหัวด้วยนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับสลับหกกับเก้าก็ดูแล้วกันถ้ามีกำลังเนาะนะครับศูนย์ศูนย์สี่สี่สลับอยู่ทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะแคปเลยสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีหกศูนย์เจ็ด แปดสี่เก้าแล้วก็เก้าสี่หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทาง ฮานอยผมวันนี้อ่ะนะครับสามพี่น้องเนาะนะครับอ่าบางวันก็เน้นบางวันก็ไม่เน้นที่ไม่เน้นลืมนะครับ อ่านะครับบวกสามนอ อ่ะนะครับอันนี้สามพี่น้องเนาะพี่ปกวีนะนะครับเน้นสี่สลับอันนี้อ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆเลยสลับวันนี้เนาะขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งเลยสลับแนวทางผมวันนี้เนาะนะครับอย่าลืมนะชื่นชอบในทางเลขทูปกุมารไข่นะครับอย่าลืมไปขอพรตาไข่กันตาไข่ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาหกเก้า ลาวพัฒนานะตาไข่มีพลังช่วงนี้นะครับอ่าผมมีไลฟ์นะครับขบวนด่วนนะทางช่องหลักบอกทีพารวยนะครับผม อ่ะนะครับผมมีไลฟ์ขบวนด่วนนะครับทางช่องหลักบอกทีพารวยนะนะครับสิบแปดนาฬิกาก็ไปลืมไปก่อพิธีกันมาทักทายพูดคุยกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันรัฐบาลไทยลงคลิปเลยนะอย่าลืมติดตามรับชมนะครับชมก่อนตัดสินใจก่อนเนาะนะครับอ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับโชคดีครับ